คือมีหลายคนน่ะอยากเป็นนายหน้าใช่ไหมคุณมิน ตอนแรกอะมินเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่ได้คิดไกลขนาดว่าที่จะเป็นนักพัฒนาอสังหา แต่วันนี้ใน topic คือเราคุยกันว่ามันสามารถเป็นไปได้
อืม มันเป็นไปได้นะครับเพราะเป็นให้ดูแล้ว
อ่ะ ใช่ในจุดเริ่มต้นนะคะของหลายๆคนน่ะมินเชื่อว่าเกิน 90% น่ะเข้ามาด้วยการที่เอาราคาอสังหาคูณด้วย 3%
อือฮึ พอเห็นแล้วมันยั่วใช่ไหม
ใช่ คิดง่ายๆ บ้าน 5 ล้านอย่างเงี้ยคูณ 3%เท่าไหร่
150,000 บาทครับ
150,000 บาท ปิดเคสเคสหนึ่งอ่ะก็ได้เยอะกว่าเงินเดือนอ่ะหลายเท่า
อือฮึ
อาชีพนายหน้า ถ้ามีคนแบบอยากทำนายหน้า10คนอ่ะคุณมินรู้ไหมว่าให้คุณมินทาย คิดว่าสักกี่คนที่ไปต่อจนสำเร็จ
ถ้าสมมุติว่าจริงจังนะผมคิดแบบพื้นฐานเลย100 คนก็ต้องได้สักครึ่งหนึ่งอ่ะ50 คนอ่ะ
โอ้ยเยอะไปค่ะ
ได้ไหม เท่าที่ผมจะรู้จักนะครับมันจะมีนายหน้าหลายแบบเนาะบางทีก็เป็นมือสมัครเล่นเป็นคุณป้าคุณยายคุณน้าที่หาอาชีพเสริมอย่างเงี้ยฮะแบบมีการบอกขายบอกผ่านกันอะไรเงี้ยแล้วก็คาดหวังที่จะได้ 3% อันเนี้ยฮะความแตกต่างระหว่าง2คนเนี้ยระหว่างนายหน้าที่เป็นมือสมัครเล่นกับนายหน้ามืออาชีพเนี่ยมันมีความต่างกันยังไงบ้างโค้ชมิน อย่าลืมกด Subscribe สวัสดีครับมาพบกับผมมินกับสถาปนิกบ้านๆนะครับแล้ววันนี้นะครับเราพากูรูในแต่ละแขนงนะฮะมาให้ความรู้ให้ไอเดียกันนะครับเพื่อเสริมศักยภาพชีวิตของสมาชิกในสังคมสถาปนิกบ้านๆโดยคอนเซปต์เป็นไงครับ
คอนเซปต์นะคะก็คือเราจะมาช่วยกันออกแบบคุณภาพชีวิตที่ดีด้วยกันไปกับสังคมสถาปนิกบ้านๆค่ะ
<laughs> นี่เป็นไงล่ะแค่คอนเซปต์ก็ไฮไลท์แล้วครับแล้ววันนี้นะครับเราอยู่กับโค้ชมินครับ The Agent Shortcut นะครับนี่ใครเคยอ่านหนังสือเล่มนี้บ้างครับ สร้างเงินล้านจากวิกฤตเปลี่ยนชีวิตด้วยอสังหาออนไลน์นี่เป็นไงฮะหนังสือเล่มนี้นี่ สุดยอดนี่ ผมเนี่ยเป็นแฟนคลับหนังสือเล่มนี้เลยครับแล้วก็อ่านมาหลายรอบมากแล้วก็ได้ไอเดียในการเอาไปต่อยอดในการทำงานวิชาชีพของผมได้หลายๆอย่างเลยและในซีซั่นนี้นะครับเราจะมาในธีมคอนเซปต์ เริ่มต้นจากนายหน้าสู่นักพัฒนาอสังหามืออาชีพ เดี๋ยวเราจะให้โค้ชมินเนี่ยครับมาถอดรหัสความสำเร็จตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่ day one ไปจนถึงวันนี้ฮะโค้ชมินทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
ก็ตอนนี้นะคะเดี๋ยวขอแนะนำตัวเองอีกนิดนึงเนาะก็ชื่อว่าโค้ชมินดารวันนะคะ เจ้าของเพจโค้ชมิน
อือหือ
The Agent Shortcut ก่อนหน้านี้นะคะมินก็เป็นเจ้าของบริษัทโบรกเกอร์อสังหา ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ก็คือบริษัทนายหน้านั่นแหละเนาะพอเราสั่งสมประสบการณ์ค่ะ
อืม
รวมไปถึงสั่งสมรายได้และกำไรนะคะ วันนี้เราก็ต่อยอดสู่การเป็นนักพัฒนาอสังหา
อืม
ทำโครงการหมู่บ้านค่ะ ตอนนี้มินก็ทำโครงการหมู่บ้านอยู่นะคะ เป็นโครงการบ้านเดี่ยว 2 ชั้นอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี
อือหือ อ่าฮะ
ก็โครงการขนาดกำลังดีค่ะ ประมาณ 17 ยูนิต
อือหือได้เลยแล้วเดี๋ยวเรามาไขความลับกันนะครับว่าอยากเป็นแบบโค้ชมินบ้างเนี่ยจะทำยังไงจะเริ่มยังไงนะครับ
สวยเหมือนโค้ชมินเหรอคะ
เริ่มจาก <laughs> โอ้โหอันนี้คิว เออได้เลย แล้วเดี๋ยวถ้าสมมุติว่าใครมีคำถามนะครับคอมเมนต์ได้เลยครับว่าอยากรู้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติมนะครับโดยในซีซั่นนี้นะครับเราจะมาถอดรหัสอย่างละเอียดเลยตั้งแต่การเป็นนายหน้ามืออาชีพนะครับเทคนิคในการเริ่มต้นเป็นนายหน้าจนถึงเส้นทางการพัฒนาอสังหามืออาชีพ เดี๋ยววันนี้เราเข้าประเด็นกันเลยนะครับตั้งแต่เริ่มต้น โอเคหลังจากที่โค้ชมินแนะนำตัวเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็มาลองดูนะครับว่าโรดแมปของเราเนี่ยจากนายหน้าเนี่ยไปสู่นักพัฒนาเนี่ยมันต้องเริ่มยังไงฮะอ่ะมาประเด็นแรกกันก่อนเลยโค้ชมิน
ก็ต้องอย่างนี้ก่อน คือมีหลายคนน่ะอยากเป็นนายหน้าใช่ไหมคุณมิน แล้ว
อืม
ก็ตอนแรกอ่ะมินเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่ได้คิดไกลขนาดว่าที่จะเป็นนักพัฒนาอสังหา แต่วันนี้ใน topic คือเราคุยกันว่ามันสามารถเป็นไปได้
อืม มันเป็นไปได้ครับเพราะเป็นให้ดูแล้ว
อ่ะ ใช่ เพราะว่าอย่างตัวมินเองมินก็เป็นให้ดู คราวนี้เนี่ยอย่างตัว ในจุดเริ่มต้นนะคะของหลายๆคนน่ะมินเชื่อว่าเกิน 90% น่ะเข้ามาด้วยการที่เอาราคาอสังหาคูณด้วย 3%
อือหือ
เพราะว่า
พอเห็นแล้วมันยั่วใช่ไหม
ใช่ คิดง่ายๆบ้าน5ล้านอย่างเงี้ยคูณ 3% เท่าไหร่
5 ล้านคูณ3% 150,000 บาทครับ
150,000 บาทในขณะที่แบบ
หนึ่งจ็อบ
ถ้าไปทำงานประจำรายได้ต่อเดือนก็อาจจะ
อือหือ
ถ้าเด็กจบใหม่ก็ 15,000 20,000 30,000ใช่ไหมคะ
โอ้ อืม อือหือ
แต่ในขณะเดียวกันน่ะนายหน้าปิดเคสเคสหนึ่งอ่ะก็ได้เยอะกว่าเงินเดือนอ่ะหลายเท่าอันนี้เลยเป็นจุดเริ่มต้นให้หลายๆคนน่ะอยากที่จะเป็นนายหน้า
อือหือ อือหืออือหือ สนใจ อือหืออืมใช่
ใช่พอจุดเริ่มต้นสนใจอาจจะด้วยรายได้เยอะ
มาเพราะเงินเลย
พอรายได้เยอะเนี่ยทำให้โฟกัสแค่ว่าอยากจะได้รายได้เร็วๆอาชีพนายหน้าถ้ามีคนแบบอยากทำนายหน้า10คนน่ะคุณมินรู้ไหมว่าให้คุณมินทายคิดว่าสักกี่คนที่ไปต่อจนสำเร็จ
อืม อือหือนายหน้าใช่ไหม ถ้าสมมุติว่าจริงจังนะอ้าวผมคิดแบบ พื้นฐานพื้นฐานเลย100 คนก็ต้องได้สักครึ่งหนึ่งอ่ะ50 คนอ่ะ
โอ้ยเยอะไปค่ะ
ได้ไหม เยอะไปใช่ไหมโอ้โห
<laughs> ถ้า100คนนี่มั่นใจเลยว่าไม่ถึง10คน
ไม่ถึง10 คนใช่ไหมอือหือ
ใช่เพราะว่าหลายคนคิดว่าเอ้ยพอเป็นนายหน้าปุ๊บใช่ไหมคะเราหาทรัพย์มาขายแล้วจะต้องขายได้แต่จริงๆในความเป็นจริงอ่ะมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นโดยเฉพาะคนที่แบบยังไม่เคยมีความรู้เรื่องอสังหายัง
อืม อือหือ อือหือ
ไม่ได้มี connection ยังไม่ได้มีความรู้การเก็บข้อมูลการขอสินเชื่อต่างๆอ่ะยังไม่มีฐานลูกค้าในมืออ่ะการที่คุณเข้ามาปุ๊บแล้วขายได้เลยอ่ะมันเป็นไปได้ยากยกเว้นคนที่แบบ
อือหือ อือหือ อืม
มาแล้วเจอแจ็คพอตดวงดีฟลุกขายได้นะ
โชคดี อือหือไหว้พระวัดไหนฮะต้องไหว้พระก็
ใช่ <laughs> อาจจะแบบทำบุญมาดีอะไรอย่างเงี้ยแต้มบุญยังเหลือเยอะแต่ว่าโดยทั่วไปอ่ะคนที่แบบเพิ่งเริ่มอะค่ะ
อือหือ อือหือ
ช่วงแรกๆอ่ะการเป็นนายหน้า ถามว่ายากไหม ถ้าถามมินนะ มันอาจจะไม่ได้เรียกว่ายาก
ครับ
แต่เรียกว่าต้องใส่พลังความพยายามเยอะ
อืมอืม
เพราะคุณต้องแบบเก็บข้อมูล ต้องรู้ก่อนว่าขั้นตอน1
อืม
2 3 4 5ทำยังไง หาทรัพย์มาขายยังไง ทำการตลาดยังไง ดีลแบงก์ยังไง
อืม
มันจึงจะขายได้
อืมฮึ
อืม
อันนี้คือเราเป็นแบบนายหน้ามืออาชีพเลยเป็นอาชีพนายหน้าเลยแต่ผมอะเท่าที่ผมจะรู้จักนะครับมันจะมีนายหน้าหลายแบบเนาะบางทีก็เป็นมือสมัครเล่นเป็นคุณป้าคุณยายคุณน้าที่หาอาชีพเสริมอย่างเงี้ยฮะแบบมีการบอกขายบอกผ่านกันอะไรเงี้ยแล้วก็คาดหวังที่จะได้3%อันเนี้ยฮะความแตกต่างระหว่างสองคนเนี้ยระหว่างนายหน้าที่เป็นมือสมัครเล่นกับนายหน้ามืออาชีพเนี่ยมันมีความต่างกันยังไงบ้างครับมิน
ใช่ ใช่ค่ะ มีความต่างเยอะ ถ้าเป็นมือสมัครเล่นน่ะ
อืม
หลายๆครั้งอ่ะ มือสมัครเล่นน่ะ ไม่รู้ว่าเจ้าของทรัพย์ตัวจริงคือใคร ความหมายคือเพื่อนบอกมาว่ามีที่ดินแปลงนี้จะขาย
อืม
ถ้าขายได้เดี๋ยวแบ่งค่านายหน้ากัน
อ่าฮะ อือฮึ
โดยที่นายหน้ามือสมัครเล่นน่ะ ไม่รู้จักเจ้าของ สองราคาที่มาบอกขายเขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเป็นราคาที่มันขายได้ไหม แต่จะบิ้ว
บอกผ่านไปเรียบร้อยแล้ว
อ่ะมันมีการ บวกราคาบอกผ่านมาหลายหลายคนนะคะเรียบร้อย
อือฮึ
พอมาบอกขายปุ๊บคนซื้อเจอราคาเอ้าก็รู้สึกว่าแพงมันก็ไม่สามารถปิดจบได้
อือฮึ อือฮึ อ
แล้วพอืลูกค้าคนซื้ออะรู้สึกว่ามันผ่านนายหน้าหลายต่ออะมันก็มีความเวียนหัวไงคุณมิน
ม อือฮึ
อย่างต่างจังหวัดเนี่ยเยอะพอมันต้องผ่านหลายๆคนน่ะคนซื้ออะเขาก็ไม่อยากที่จะคุย
อือฮึ
หนึ่งราคาแพงสองดูแล้วเดี๋ยวนายหน้ามาทะเลาะกันหน้าสำนักงานที่ดินแน่ๆวันโอน มีคดีกันเยอะเหลือเกินสำนักงานที่ดินนี่โหเวลาแบบไปเจอแบบซุ้มหน้าสำนักงานที่ดินน่ะนายหน้านั่งกันเต็ม
อ่าฮะ แล้วอย่างเงี้ยเขามีสัญญากันไหมถ้าเป็นแบบมือสมัครเล่นแบบเนี้ย
ไม่มี
อ่าแล้วอย่างนี้จะรู้ได้ไงว่าขายได้แล้วจะได้
ตกลงปากเปล่า เชื่อใจไง คือพอเขา
เชื่อใจใช่ไหม
เข้าใจว่าแค่เขาพาลูกค้ามาเขาได้3%อ่ะแต่ในความเป็นจริงมันไม่ได้อย่างนั้นไง
อือฮึ อืม
เพราะมันมีหลายคนร่วมกันทำใช่ไหมคะพอหลายคนร่วมกันทำอ่ะตัวหารก็เยอะพอไอหาร3%ไม่พอเขาก็เลยต้องบวกราคาเพิ่ม
อืม อ๋อเออเคยเจอไหม
แล้วถ้า
เคยเจอสักกี่คนที่เป็นแบบในหน้าแบบเนี้ยครับที่ไม่ใช่เป็นมือสมัครเล่นอย่างเงี้ยเป็นแบบ
มินเหรอ เจอบ่อย
เออรับจ็อบเฉยๆ สักกี่ต่อเคยเจอเยอะสุดสักกี่ต่อ
นับไม่ถูก
แล้วไม่ถูก
คือมาอย่างนี้พออย่างมินอะเวลามินคุยกับลูกค้าสมมติว่ามีคนมาบอกขายที่อะมินจะถามหาเจ้าของที่ดินก่อนอันดับแรก
อ่าฮะ อืม
เพราะเราก็ต้องชัวร์
อือฮึดูหลังโฉนดดีกว่า
หนึ่งว่าเจ้าของเขาขายแน่ๆนะไม่ใช่นายหน้ามโนเอาเองว่าขาย
อือฮึ
นึกออกไหมคะ
อือฮึ
เพราะบางทีแม้แต่เจ้าของตัวจริงอ่ะจะขายอ่ะวันนี้เขาจะขายแต่พรุ่งนี้เขาเปลี่ยนใจไม่ขาย อาจจะด้วยภรรยาอาจจะด้วยลูกอาจจะพ่อแม่ปู่ย่าตายายไม่ยอมให้ขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนที่แบบนายหน้าเอามาขายอ่ะคือเขายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเจ้าของเปลี่ยนใจ
อือฮึ บางทีโอ้โห อือฮึ อ่าฮะ
อ่ะหรือบางทีเจอแจ็คพอตนะคุณมีนก็คือแปลงที่นายหน้าเอามาขายอ่ะเขาซื้อขายกันไปแล้วนายหน้ายังไม่รู้เลย
อ้าว แล้วอย่างนี้ทำไงอ่ะ
ก็คือทำงานฟรีไงแล้วพอจะ
ทำงานฟรี
ถ้าเกิดโชคดีเจอลูกค้าพาไปเจอเจ้าของอ้าวก็ขายไปแล้ว เนี่ยคือนายหน้าแบบมือสมัครเล่น
อือหือ อืมอือหืออืม
หรือบางทีแบบแค่ส่งโฉนดแล้วเข้าใจว่าถ้าคนซื้อซื้อแล้วเราต้องได้3%ซึ่งในความเป็นจริงอะทำงานนิดเดียวอะจะเอาเงินเยอะก็ไม่มีใครอยากจ่ายเงินไง
อือหือ ที่เคยเจอมาบอกนับไม่ถ้วนเนี่ยทรัพย์ประมาณเท่าไหร่
โอ้ยถ้าเป็นส่วนใหญ่จะเป็นที่ดิน
อ่ะประมาณเท่าไหร่
ก็เป็นหลักแบบหลักหลายสิบล้านนะก็เป็นหลักร้อยล้านอยู่
อือฮึ สมมติ100 ล้าน3%ก็เท่าไหร่3
3 ล้าน
ล้าน3 ล้านแบ่ง <laughs> ก็ แล้วก็ไม่มีสัญญาด้วยโอ้โห
ไม่มีสัญญาด้วยส่วนใหญ่เขาทำกันแบบนี้แต่มันของมินอะมินปิดเคส100
อ่าฮะ อ่าฮะ
ล้านอย่างเงี้ยมินก็ทำคนเดียว
อือฮึ
อืม
โอ้อย่างนั้นสบายสบายเลย
ก็คือแบบ ไม่ต้องยุ่งกับใคร
อือหืออืมอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยความแตกต่างระหว่างนายหน้าที่เป็นแบบเป็น
นี่แหละ
firm จริงๆเป็นมืออาชีพเป็นการแบบมีการวางแผนการออกแบบโปรแกรมก่อนที่ไปเจอลูกค้าแบบโค้ชมินเนี่ยมันก็จะทำให้ safe กว่าที่เป็นนายหน้าแบบทั่วๆไปแค่อยากทำเป็น job เสริมเฉยๆเพราะบางทีเนี่ยฮะเวลาถ้าสมมติว่าเราไปเจอลูกค้าดีเราไปเจอเจ้าของที่ดินดีเขาก็อาจจะแบ่ง3%ให้เราง่ายๆ แต่ถ้าเราไปเจอที่เขาไม่เหมือนคุยกันไม่รู้เรื่องบางที3%มันเป็นเงินเยอะมากมันอาจจะบิดกันหน้างานก็ได้หรือไม่มันก็อาจจะแบบทะเลาะกันที่มันมีข่าวกันหน้าสำนักงานที่ดินบ่อยๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่นี่แหละคือปัญหาเลยเพราะว่าไม่ตกลงกันให้ดี
อือหือ อือหือเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องคุยกันเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วก็เป็นขั้นตอน
แต่ถ้า ใช่ใช่
ง่ายกว่า
สมมติมีนายหน้าติดต่อมาบอกว่าจะซื้ออ่ะมีเนี่ยปกติเราจะติดคนขายอยู่แล้วเพราะเราต้องมีการทำสัญญากับเจ้าของทรัพย์ถูกไหมคะ
อือหือ อืม อือหือ
ถ้าบางครั้งอ่ะจะมีนายหน้าบอกว่าเนี่ยพาคนซื้อเข้ามาสนิทกับคนซื้อมากตัดสินใจได้เลยที่ดินแบบเป็นร้อยล้านคนซื้อไม่ต้องมาดูนายหน้ามาดูตัดสินใจได้เลย
อือหือ เวลาเจออย่างนี้ทำไงแก้ปัญหานี้ยังไงเพราะว่ามันมีโอกาสทำงานฟรีนะ
ใช่ คือในหัวอะเอา3%คูณราคาที่ดินเรียบร้อยแล้ว พอแบบว่าเราเจอหลายๆเคสอะค่ะ มันไม่จบไง เราก็ใช้วิธีการ
อือหือ
ตั้งคำถามกลับไปหานายหน้า